ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลอยกันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck นะครับ สัปดาห์นี้เรายังคงเกาะติดกับเรื่องราวของหนังเรื่อง Air
อืม
หนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะตีแผ่เราเห็นเลยว่าเซลส์แมนธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อ Sonny Vaccaro ไอการที่เขาเอาเทปพวกนักบาสเกตบอลมหาลัยสโมสรหรือใดๆเนี่ยเขาก็ไปเห็นไมเคิลจอร์แดนมันเลยทำให้กลายเป็นรองเท้ารุ่น Air Jordan
อา
เพื่อเป็นพรีเซนเตอร์
พูดถึงตัวนักแสดงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่เลยฮะ มีแมตต์เดมอนนะครับ มีเบนเอฟเฟล็กแล้วก็มีเวราเดวิดซึ่ง โอ้โห
อืม
สามคนนี้คือตัวพ่อตัวแม่วงการเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วความสมจริงหนังเรื่องนี้ เมื่อเขาเริ่มเขียนบทเสร็จแล้ว ตัวเบน แอฟเฟล็กเองเนี่ยเขาขออนุญาตเพื่อไปนั่งคุยกับไมเคิลจอร์แดน
ครับ
แล้วก็ถามไมเคิลจอร์แดนเลยว่าจะต้องทำยังไง ควรจะเอาดาราคนไหนมารับบทเป็นแม่เขาเป็นคนนี้คนนี้เขาก็เป็นคนแนะนำเพื่อทำให้ทุกอย่างมันสมจริงมากขึ้น
ครับ เอาละครับ วันนี้เรามีคลิปสุดพิเศษจากภาพยนตร์เรื่อง Air นะครับ มาฝากกันติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick นะครับ สนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
This isn't a craps table, and we don't have unlimited checks to write
I'm not asking for unlimited. I'm asking for what you already budgeted.
On one player.
Yes.
Don't confuse desperation with visions.
We're actually gonna need more than that.
For a rookie who's never set foot on an N B A court.
That's the literal definition of rookie, yeah.
Magic Johnson doesn't have his own shoe.
Exactly.
I can't justify that to the board, so there's no point in having this discussion.
All right, let me put it to you this way. I'm willing to bet my career on Michael Jordan.
Oh, come on, man.
You ask me what I do here, this is what I do. I find you players, and I feel it this time. Okay, it's risky. When you were selling sneakers out of the back of your Plymouth, that was risky. It took balls. I mean, that's why we're all here. Don't change that now. Don't... I mean, if you look at him, if you really look at Jordan, like I did, you're gonna see exactly what I see.
Which is what?
The most competitive guy I have ever seen. He is a killer.
เรื่องที่สองนะครับเราจะมาเกาะกระแสแอนิเมะซึ่งตอนนี้แอนิเมะต้องยอมรับว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยมันประสบผลสำเร็จมากทั่วเอเชียและทั่วโลกแอนิเมะเรื่องล่าสุดที่เราจะมาพูดถึงวันนี้มีชื่อว่าซูซูเมะ
ครับ ซูซูเมะ
ซูซูเมะเนี่ยเป็นผลงานลำดับที่สามของผู้ชายคนนี้ที่ทำ Your Name Weathering with You เขาก็คือมาโกโตะชินไคนั่นเอง
อืม โอ้โห
มาโกโตะชินไคเนี่ยต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็น animator ผู้สร้างสรรค์แอนิเมะยุคปัจจุบันเลยนะ
โอ้โห แฟนๆทั่วโลกอะนะฮะ
อืม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ สำหรับเรื่องซูซูเมะเนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอชื่อว่าซูซูเมะอยู่ที่เกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นนะครับ เธอไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังตามหาประตูอยู่ครับ ก็ตามหากันไปเรื่อยๆครับ ช่วยหาช่วยหาจนไปเจอประตูนี้อยู่ในบ้านหลังหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเปิดประตูออกมา แต่ไม่รู้เลยว่าการเปิดประตูครั้งนั้นเนี่ยจะนำพาโหเขาเรียกว่า ภัยพิบัติมาสู่ญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับ
นี่ไม่รู้ด้วยนะว่าอะไรอยากรู้แล้วเนี่ย
ถูกครับเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้จะเป็นแนวทางที่มันจะออกแฟนตาซีหน่อย
ครับ
นอกเหนือจากจิตใจความรักของครอบครัวมิตรภาพแล้วเนี่ยมันจะมีภารกิจที่ซูซูเมะแล้วก็ชายผู้ลึกลับจะต้องไปทั่วญี่ปุ่นในการปิดประตูที่จะนำพาหายนะมาสู่ทั้งประเทศ
อืม เอาละครับวันนี้เรามีมิวสิกวิดีโอจากภาพยนตร์เรื่อง Suzume มาฝากกันนะครับติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick ครับสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ルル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 。君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。風の中でも負けないような声で届ける言葉を今は育ててる。時は枕木、風はにき肌、星はうぶすな、人はかげろう。なんで泣いてるのと聞かれ答えれる。涙なんかじゃ僕ら出会えたことの意味にはまるで追いつかない。この身一つじゃ足りない叫び。君の手に触れた時にだけ震えた心があったよ。意味をいくつ超えれば僕らはたどり着けるのかな。愚かさでいい、醜さでいい、正しさのその先で。
We are at war.
วันนี้
I might not have as much experience as you, but I've seen all of the Fast and the Furious movies. And it's all about family! Family! Guys, we practice this.
คำเดียวเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งชาแซมจุดเดือดเทพเจ้า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และในระบบ IMAX Sigma Cine Stadium โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Screen X